โอเคครับผมก็ขอสวัสดี FC ทุกคนด้วยนะครับผมซึ่งคลิปนี้อ่ะลืมแบบเปิดไมค์นะครับผมเลยต้องมาอัดเสียงแทนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวในส่วนของคฑา Megumin นั่นเองนะครับผมซึ่งหมวกกูไม่ได้สุ่มเองนะครับผมมี FC คนหนึ่งให้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ FC คนนั้นมากๆนะครับผมที่ให้หมวก Megumin มานะครับผมเพื่อเอามารีวิวในวันนี้นะครับผมนะ โอเคมา ผมได้เตรียมวัตถุดิบมาแล้วครบหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมนะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำคฑากันเลยนะครับผม ก็เตรียมโอเคมา ก็ นะครับอย่างแรกที่การต้องใช้ใช่ไหมก็คือหมวกนะก็ แล้วก็อะไร กระทานะครับผมแล้วก็ไม้กระทา แล้วก็ กะโหลกนะกะโหลก ต้องการกะโหลกนะครับผมนะ แล้วก็แคทแมวนะครับต้องการแมวด้วยนะครับผมนะแล้วก็แมวออกมา โอเคประมาณนี้ แล้วเราก็ทำการกดทำไปเลย โอเคตอนนี้ แล้วก็ได้กระทา Megumin มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเนี่ยผมนี่คือ FC ที่ให้นะครับผมก็ต้องขอบคุณน้องคนนี้มากๆนะครับผมที่ให้กระทาไม่ใช่ที่ให้หมวก Megumin มานะครับผมนะ เอาแล้วกูโดน stun ไปหนึ่ง step สุดยอดจริง ว้าว โอเคมาเดี๋ยวเรามารีวิว skill อะไรแล้วกันนะครับผมนะ skill เดี๋ยวเราลงมารีวิวข้างล่างดีกว่าผมด้านบนไม่ค่อยสะดวกมา skill Z ไป ก็ประมาณนี้ครับผมค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับผมนะก็ ประมาณนี้ครับคลิปนี้ไม่ได้สอนหา ประมาณนี้ คลิปสั้นๆนะครับผมโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมโอเคขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย